อืม
สตรอเบอรี่โรลจาก snackies มาดูกันเลยครับแม่กว่าจะกดมาได้ของนี่หมดไวมากเลยอุ้ยแพ็กเกจน่ารักเขามาเป็นตอนๆพร้อมกินเป็นชิ้นๆแบบนี้เลยครับดูดิ เฮ้ยดีนะไม่เลอะไม่เหนียวมือด้วยแบบนี้แล้วก็จะมีพริกเกลือมาให้อีกสองสูตรนะครับมาลองแกะกันเลยซองนี่เหมือนทอฟฟี่เหมือนลูกอมมาก
นี
น่าปรืด
่ หนึบหนับมาก
โอ้มาปรี๊ดขอลองชิมเปล่าๆก่อนยังไม่ต้องจิ้มนะครับ
อืม
อืมเนื้อเหนียวหนึบอ่ะหวานเปรี้ยวกำลังดีครับ
อืม อืมกินเปล่าๆก็อร่อยแล้วนะเนี่ย
แต่ผมชอบความแซ่บอยากจิ้มมาดูสูตรแรกครับนี่อันนี้สูตรหอมนัวพริกจะน้อยกว่าอีกสูตรมาลองชิม
อืม
อือหือ
อร่อยอ่ะ
อืมกำลังดีครับเรียกได้ว่ากำลังดี
กินเพลินมาก
อันนี้อีกสูตรหนึ่งครับอันนี้ผมน่าจะชอบสูตรกะปิแซ่บ
กลิ่นคือแบบกะปิกะปิ
อือหือกะปิเขาดีบอกแล้วเครื่องเขาแน่นฮะนี่
เนี่ยมีกุ้งด้วย
ไปชิมก่อนเลย
อืมอันนี้จะหอมกะปิแล้วก็มีความ